หาแม่เร็ว
คุณแม่จะพาจูจี้ไปไหนเนี่ย
เอาก็ เอาไม่รู้เหรอ
ไปไหน
เอาไม่รู้นะ
อ๋อ แม่จะไปทำงาน
ไปบ้านแมวไปบ้านแมวเดี๋ยวแม่ไปเอาตังค์ที่บ้านเพื่อนก่อน
อ๋อ แม่จะเอาพาจูจี้ไปทำงานด้วย แม่ทำงานที่บ้านแมวใช่ไหม
ใช่แม่ขโมยตังค์เพื่อนกัน ขโมยตังค์ ขโมยตังค์เพื่อนอุ้ย เดี๋ยวแม่ไปหาตังค์ก่อนนะ
แม่จะเอาตังค์ไปทำไมเยอะแยะ
แม่จะได้ไปแม่จะได้รวยไงลูก แม่
ก็เอาเก็บไว้บ้างก็ได้ ไม่ต้องพกตังค์เยอะขนาดนั้น
เออ
อ้าวแล้วแม่ไม่ขับรถไปล่ะ
โอ้ยบินได้เพชรแบก แม่มีเพชรแบกไม่ใช่เหรอ
โอ้โห แม่เก็บตังค์เยอะเลยอะ
ได้ได้ทั้งสิบเจ็ดหมื่นแล้วน่ะ สิบเอ็ดหมื่น
มันเยอะเกินไปนะแม่
โอ้ยดีละแม่จะได้รวยที่สุดในบ้านแม่ถึงเยี่ยมไงล่ะ
เย้ นี่ไงถึงที่ทำงานแม่แล้ว มันคือบ้านแมว
โอ้ยแม่สาย สวัสดี
เอาสวัสดีเธอ
วันนี้ฉันเอาแมวฉันมาด้วย
โอเค เอาปล่อยไว้เลยให้แมวเขาเล่นด้วยกันอยู่ที่นี่แหละ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปเก็บกระเป๋าก่อน
นี่
อะไร
นี่เรามายืนรอต้อนรับแขกอยู่ตรงหน้าประตูนี่แหละ เธอไม่ต้องไปไหนนะ ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวมีคนมาเราก็ต้อนรับ
โอเค
โอ้ย ไปเที่ยวที่บ้านแมวดีกว่าวันเนี้ย วันนี้วันหยุดไม่รู้จะทำอะไรดี นี่ไงถึงบ้านแมวแล้วมาเล่นกับแมวดีกว่า ซื้อแมวไปเลี้ยงดีกว่า
สวัสดีค่ะลูกค้าเธอ
อ้าวเธอมาทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำงานมาแต่ว่าเช้าแล้วเธอฉันรู้ไหมฉันขโมยเงินเธอไปด้วย
โธ่เอ้ยฉันว่าแล้วเงินฉันหายไปไหน
ฉันขโมยเงินไปไปถ่ายไปถ่าย
แอบเข้าไปหยิบเงินในบ้านฉันเหรอ
ใช่ฉันแอบบิดฉันคิดว่าเธอไม่รู้
เธอ เธอมาทำงานที่นี่เหรอ
ตลก ใช่นั่นไงก็
ฉันว่า
นี่ไงกระเป๋าฉัน
โอเค
แล้วแมวตัวนั้น
ฉันว่าฉันจะมาขอซื้อแมวสักตัวหนึ่งเอาไปเลี้ยงที่บ้านน่ะ
โอเคมาเอาแมวตัวไหนล่ะเธอ
เออ ฉันอยากได้ตัวสี
อะ
เอาตัวสีส้มดีกว่า
ไหนส้มไหนส้มนี้เหรอ
ใช่แล้วนี่ไงเจอแล้ว
อ่ะทั้งหมดสิบบาท
นี่ไง
อันนี้แมว เอาไปถามแม่ค้าเลยเธอไปถามแม่ค้า
เอ่อ ตัวเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทค่ะ
อุ้ย ทำไมแพงจังเลย
เธอเดี๋ยวฉันลด
ลดให้หน่อยได้ไหม
เธอเดี๋ยวฉันลดให้
เอาสามร้อยก็พอแล้ว
ห้า ห้าบาทห้าร้อยบาทเหลือจากสิบบาท
โอ้ยห้าร้อยบาทลดเหลือสิบบาทเหรอ
ใช่
โอเคงั้นฉันเอาตัวนี้แหละ
โอเค
อ่าฉันจ่ายตังค์กันนะ
โอเคไปได้เลยบ๊ายบายเธอ
เดี๋ยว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 
อะไร
ฉันลืมไป ฉันจะขอซื้ออาหารแมวไปให้แมวด้วย
เออเออเอากี่ห่อ
เอามาห้าห่อเลยโอเคได้แล้วไป
เอ้ยจ่ายตังค์กันค่ะ
อ้าวลืมอ่ะ
สิบบาท สิบบาท
โอเคจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะ
บ๊ายบาย
วาร์ปมาเลยถึงบ้านแล้ว น้องแมว มาอยู่บ้านใหม่กับฉันนะฉันต่อแต่นี้ไปฉันเป็นเจ้าของแกแล้วนะ ฉันซื้อแกมาเลี้ยง นี่เจ้าบูบี้
อะไร อะไร
นี่เรามีสมาชิกใหม่แล้วนะชื่อว่าน้องแมวส้ม
น้องแมวส้มเหรอฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบแมวฉันชอบจูจี้
เนี่ยชื่อว่าน้องแมวส้มฉันซื้อมา
ฉันไม่ชอบอ่ะ
ฉันจะเอามาเลี้ยง
มันจ้องหน้าเธอมันจ้องหน้าฉันนะมันเหมือนจะทำร้ายฉันเลย
ไม่เอาไม่เอาต้องเธอต้องเป็นเพื่อนกัน
ไม่เอาอยากฉันอยากเป็นเพื่อนกับจูจี้
อ่ะตามใจงั้นฉันเอาน้องแมวไปเลี้ยงไว้ในห้องฉันดีกว่าไปไว้ในห้องนอนฉัน นี่น้องแมวส้มอยู่ในห้องนอนนี้นะไม่ต้องออกไปนะอ่านี่ฉันเอาอาหารให้เธอกินดีกว่า ฉันซื้ออาหารมาด้วย
หน่อยอ่ะ
อ่ากินเลย
งาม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  อร่อยอะกลิ่นมัน กลิ่นมันเหมือนมันเหมือนสตรอเบอรี่
เหรอกินเลยอร่อยก็กินเลย
นิ่มนิ่ม
กินให้หมดส
นิ่มนิ่มิ นิ่มนิ่มเคี้ยวอยู่นิ่ม
อ่าหมดแล้วเก่งมากเลย